สวัสดีค่ะโซเชียลแคม วันนี้เดี๋ยวจะมาทำผมนะคะทำรีวิวผมให้ดูเพราะว่าเวลาที่ออกงานเนี่ยหลายๆคนจะถามว่าไปทำผมที่ร้านมาหรือเปล่านะคะก็อยากบอกว่าไม่ได้ไปทำทำเองนะก็ทำด้วยเครื่องนี้แหละเลอซาช่านะคะ เลอซาช่า OMG เป็นรุ่นใหม่ของเขานะคะก็ใช้ง่ายทั้งหนีบตรงด้วยแล้วก็ ม้วนโลด้วยก็เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งเดี๋ยวจะมาทำอีกข้างหนึ่งให้ดูนะคะแป๊บเดียวง่ายๆอยากจะบอก ง่ายมาก เนี่ยค่ะจับออกมาช่อหนึ่งคือเราจะชอบทำช่อจากข้างหลังก่อนนะคะก็คือม้วนออกนะ คือหักมือหักข้อมือเราคือบางคนเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนนะคะได้มาลองทำเครื่องนี้ แต่ว่าบางหลายๆคนเนี่ยเขาทำไม่ได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม อยู่ที่อะไรนะคะก็เนี่ยได้แล้วหนึ่งช่อ ง่ายมากนะคะ หรือว่าหลายๆคนอาจจะถนัดแบบเป็นแกนโลอะค่ะ แต่ว่ามันต้องแบบ แช่ไว้ใช่ไหมคะเนี่ย ม้วนออก ง่ายๆ ถ้าเกิดว่าอยากให้ฟูหน่อยก็แบ่งเป็น2ชั้น นะ เนี่ยค่ะดูใกล้ๆแค่นี้เอง เนี่ยได้แล้ว มันก็ทำง่ายๆนะ ทำง่ายนิดเดียวเองนะคะแป๊บเดียว เวลาเรารีบๆเนี่ยทำไม่ถึง5นาที ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ถนัดก็ ลองไปใช้ดูก็ได้นะคะหรือว่าใครที่กำลังสนใจอยู่ก็ลองไปใช้ดูเนี่ยที่โรบินสันสกลของเราก็มีช็อปของเขากันแล้วนะ ง่ายๆนะคะลองทำดู ลิปสติก เดี๋ยวพอดีซื้อมาจากน้องคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนใน Facebook กันเนี่ยแหละนะเดี๋ยวเผื่อว่าน้องเขาดูอยู่ซื้อลิปสติกนะคะจากน้องชะเอมน่ารักมาก สีก็ เขาเรียกว่าสีอะไรไม่รู้ค่ะ สีอะไรไม่รู้นะแต่ว่าเป็นของ OCC ลิปทา เนี่ยซื้อมาทดลองใช้ดูยังไม่หมดเลยอยากบอกน้องเอมนะว่า พี่ยังใช้ไม่หมดเลยนะคะนานมากแล้ว ตั้งแต่ช่วงปีใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ นานมาก นะคะ แป๊บเดียว ง่ายมากเลยนะคะ ลองไปทำกันดูได้นะหรือว่าใครที่ไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นเลอของเลอซาชาก็ได้นะคะหรือว่าใครที่มีเครื่องทำผมนะที่เป็นทรงแบบนี้นะคะที่ไม่ต้องเป็นแกนโลก็ได้ลองเอาไปทำดูนะเพราะว่า ผมเมย์เนี่ยที่เป็นโลโลม้วนๆอย่างนี้คือก่อนหน้าที่จะมาใช้เจ้าเลอซาช่าตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็ไม่เคยใช้แบบเป็นแกนโลเลยนะเคยใช้อยู่อันเดียวแต่ก็ ไปทำเขาพังไปแล้วนะคะ คือส่วนมากจะชอบใช้เป็นแบบนี้มากกว่าเป็นแบบเครื่องหนีบตรงรีดตรงธรรมดาของเรานี่แหละแต่ว่า พลิกข้อมือนะคะพลิกข้อมือเราพลิกพลิกไปพลิกพลิกมาพลิกพลิก พลิกเข้าพลิกออกอย่างเงี้ยแค่เนี้ยก็คือจะได้ผมแบบที่เป็นลักษณะเป็นลอนๆแล้วอะค่ะ อันนี้ข้างหน้าก็ ทำให้เขาปัดๆไปนิดนึงนี่ได้แล้วเสร็จ แล้วเนเองเนี่ยจะชอบทำให้มันฟูๆนะคะเพราะว่าผมเนี่ยแป๊บเดียวมันก็คลายแล้วนะจะไม่ชอบใช้สเปรย์นะคะนอกจากเวลาที่ออกงานแล้วหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วล่ะนะเวลาทำให้มันฟูนะคะก็คือก้ม ลงไปแล้วก็สะบัดขึ้นมานะนี่ได้แล้วฟูแล้วเห็นไหมคะก็อัดสเปรย์เข้าไป นะ นี่ ก็อัดสเปรย์เข้าไปแล้วก็จัดทรงได้ตามต้องการเลยนะคะอยากจัดยังไงก็ทำไปนะจะเปิดหน้าเปิดข้างเปิดข้างทางนี้นะคะหรือว่าปล่อยทางนี้หรือว่าจับเข้ามารวมๆกัน อย่างนี้แล้วแต่นะคะแล้วแต่ว่าจะทำทรงไหน ก็อันนี้ก็เสร็จละมาทำให้ดูง่ายๆนะคะเห็นไหมสองข้างนี้รวมกันเนี่ยน่าจะไม่ถึง5นาทีด้วยซ้ำนะคะยังไงลองเอาไปทำดูนะคะแล้วก็เลอซาช่า OMG ตัวนี้ใช้ง่ายนะซื้อมานานแล้วเหมือนกันน่าจะเป็นปีแล้วล่ะก็ยังคงทนอยู่นะคะเพราะว่าเขามีเจ้าตัวนี้นะไอแผ่นสีดำๆเนี่ยค่ะคือเหมือนประมาณว่าคุณสมบัติของเขามันเป็นทัวมาลีน นะแบบคือมันจะรักษาผมเราด้วยนะคะแต่เขาคิดว่ามันไม่ค่อยรักษาเท่าไหร่เพราะว่าผมเดิมของเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ มีปัญหาอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่ผมสุขภาพดีนะคะใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยรักษาอีกทางหนึ่งได้นะ เสร็จแล้วนะคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคือไม่จำเป็นต้องเป็น OMG เท่านั้นนะคะคนที่มีเครื่องหนีบที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ใช้ได้นะลองไปทำดูเพราะเจ้าตัวนี้ราคาก็สูงอยู่เหมือนกันนะคะน่าจะอยู่ที่ประมาณที่ 2,000 กว่าบาทได้นะคะ 2,600 มั้งนะประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดโอเคฝากไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะมารีวิว อันนี้คือเป็นทรงส่วนตัวนะหลายๆคนอาจจะทำเป็นกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามาลองทำให้ดูเผื่อหลายๆคนที่แบบว่าทำยังไงนะถึงจะได้ออกมาแบบนี้แค่จะบอกว่าไม่ได้ไปทำร้านนะคะเวลาที่ออกงานเห็นทุกๆทรงผมเนี่ยทำเองทั้งนั้นนะหน้าแต่งเองนะคะ โอเค ฝากไว้แค่นี้นะคะไปแล้วบ๊ายบาย